มาวันนี้เรามาดูข้อมูลใน iPad บ้าง ก็ภาพอาจจะเห็นติดขอบดำหน่อยนะ เพราะว่าจะให้มันเป็น wide screen ก็วันวันเนี้ยในเว็บไซต์ของ IGN น่ะเขาจะแจกเกมฟรีนะอ่าเราจะเปิดให้ดูยังไงดี เปิดจากที่เปิดค้างไว้เมื่อกี้แล้วกันนะ เว็บไซต์ของ IGN เนี่ยเขาจะแจกตัว promotion code เนี่ยตัว promotion code เว็บไซต์ของเขาเนี่ยของทาง IGN นะจะยังไงดีเดี๋ยวเรา export copy link แล้วเราก็มาเปิดในตัวของ Safari ให้เห็นลบทิ้งกันนี่ตัวเว็บไซต์เนี่ยเดี๋ยวจะลงไว้ใต้คลิปแล้วกัน เพราะว่ามันจะเป็นลิงก์ค่อนข้างยาวของ IGN อ่ะ หรือจะ search เอาก็ได้ของเว็บไซต์ ไอ จี เอ็น ดอท คอม อ่ะ แล้วก็ search คำว่าฟรีเกมนะ พวกอ่าวันวันเนี้ยเขาแจกเกม Kingdom Rush นะ ก็มันจะมีของทั้ง iPad ถ้าอันนี้คือเป็นของ iPad มันก็จะมีแจกทั้ง iPad ทั้ง iPhone นะนะ เดี๋ยวจะทำลิงก์เอาไว้สักสองตัวเลยคือของ iPad ตัวหนึ่งของ iPhone ตัวหนึ่ง iPhone iPod Touch เนี่ยมันจะเป็นลิงก์แยก ถ้าเป็นของตัว iPhone มันจะเขียนว่าเนี่ย for เนี่ย iPhone iPod Touch แต่ตัวเนี้ยเป็นของ iPad มันจะฟรี วิธีการจะเอาก็คือเราก็จะเลื่อนเลื่อนเลื่อนลงมา กดคำว่า get get my free game มันก็จะให้ promotion code อย่างที่ทำเมื่อกี้เนี่ยคือมันก็จะขึ้นเป็น promotion code ขึ้นมานะ promotion code อ่าจะให้ดูว่ามันเป็นหน้าตายังไง หลุดไปแล้วอ่ะไม่เป็นไร กดสดๆเลยก็ได้ ก็กดไปเนี่ย get my free game ปั๊บ มันก็จะโหลดโค้ดมา ก็คือโค้ดตรงเนี้ย แล้วก็พอเรากดเข้าไปปั๊บเนี่ย มันก็จะลิงก์มาที่ Account เรานะ อันนี้ก็คือใส่ของใครของมันนะ เอ๊ะมันเหมือนมันเห็น อ่า ตรงนี้ ตรงนี้อาจจะจะเซ็นเซอร์ยังไง เซ็นเซอร์ไม่ได้ มันเซ็นเซอร์ไม่ได้ เพราะว่ามันเซ็นเซอร์ไม่ได้ เพราะว่าเรามันพิมพ์แล้วมันเห็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยว จริงๆเนี่ย มันมันถ่ายหน้าจอ เราจะ เราจะยุบไปแอบไว้แป๊บหนึ่งอ่ะ ยุบเป็นหน้าจอ Windows แป๊บหนึ่ง ยุบเป็นหน้าจอ Windows แป๊บหนึ่งเพื่อจะใส่ password เพราะว่าตอนใส่ password เมื่อกี้อ่ะ มันเห็นขั้นตอน มันเห็น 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 มันเห็นตัวใส่ใช่ไหม ก็เลยใหญ่นี่อ่ะ ขยายเต็มจอใหม่ อ้าว Apple ไอ ดี ผิดอีก เดี๋ยวขอใส่อีกทีนึงนะ เดี๋ยวขอยุบเป็น Windows ก่อน เพราะว่า มันมันจะได้ไม่เห็น อ่ะ โอเค ใส่ password เสร็จละ คือ คือมันติด password ไง ก็เลยไม่อยากให้เห็น password อ่ะ อ่ะ โอเค พอใส่ password เสร็จแล้วปุ๊บ มันก็จะลิงก์มาตรงนี้ใช่ไหม มันก็จะบอกว่าเนี่ยป้อนรหัส gift card ตัวนี้ถูกไหม คือกดปุ๊บมันจะลิงก์มาหน้านี้ หรือจะกด เอามาวางก็ได้นะ รู้ใช่ไหมว่ามันอยู่ในในส่วนของหน้าที่เราติดตั้งไอแอปพลิเคชันน่ะ ไอ App Store เราแล้วลากมาล่างสุด แล้วติ๊กคำว่าคำว่าใช้แลกตรงเนี้ย มันจะเด้งหน้านี้ขึ้นมา คือป้อนโค้ด พอป้อนโค้ดเสร็จปุ๊บแล้วกดคำว่าใช้แลก ใช้แลกตัวนี้ พอกดคำว่าใช้แลกเนี่ย เดี๋ยวมันจะตรวจสอบว่า key เนี่ยเป็นของอะไร แล้วมันก็ จะ ลิงก์ให้เรา อ่ะขึ้นมาแล้ว มันก็จะบอกว่าเนี่ยสำเร็จแล้ว พอกดปุ๊บก็บอกว่ารหัสตัวเนี้ยใช้แล้วเนี่ยสำเร็จแล้วก็จะได้เกม Kingdom Rush Frontiers เอช ดี มา มันก็ดาวน์โหลดเสร็จ นะ แค่นี้เอง มันก็จะโหลดละ ถ้าถ้าซื้อเอาก็อยู่ที่ สี่จุดเก้าเก้า แต่ว่าวันเนี้ยเขาแจกฟรี นะ วิธีกดก็คือกดมาตรงรายการแนะนำนี่นะ แล้วก็กด เนี่ยลากมาล่างสุดตรง Account เราอะแล้วกดคำว่าใช้แลกตรงนี้คำว่าใช้แลก พอกดคำว่าใช้แลกปั๊บมันก็จะ ให้เราใส่พิมพ์ promotion code เมื่อกี้เนี่ย ถ้าใครไม่รู้เข้ามาตรงนี้ หรือจะกดจากลิงก์ ลิงก์อ่า ลิงก์จากหน้าเนี่ยมาแล้ว มันโหลดแล้วนี่ไงไอตัว Frontier เนี่ย จากเมื่อจากไอตัว Safari เมื่อกี้เนี่ย คือกดจากตัว promotion code ก็ได้ แต่โค้ดเนี่ยใช้ละ คนอื่นเห็นไปก็เอาไปใช้ไม่ได้อีก นะ เดี๋ยวส่วน ส่วนลิงก์ของ IGN เนี่ย มันจะยาวเห็นไหม ดับเบิลยู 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 จุด IGN ดอท คอม สแลช อันไหนพิมพ์ slash promo slash kingdom run เนี่ยมันยาว เดี๋ยวจะก๊อปเอาไปวางไว้ใต้คลิป ทั้งของ iPhone ทั้งของ iPad เลย ก็ ใครใครอยากได้ก็ ก็กดลิงก์เข้าไปแล้วก็ไปรับนะ ช่วงช่วงไม่รู้ว่าจะแจกกี่วันก็ช่วง ช่วงเนี้ย วันสองวันเนี้ยก็รีบๆมารับซะของ IGN นะ ก็จริงๆแล้วมันเหมือนสอนจระเข้ให้ว่ายน้ำอ่ะ เพราะว่า ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้ว นะ แต่แต่ก็มาเล่าแปลกใหม่ดี เล่าให้ฟังนะ แล้วก็ ที่เศร้าใจคือเมื่อวานซืนตัว iPod Touch Gen ห้า ที่ส่วนใหญ่เอาไว้ test เล่นเกมหรือ test แอป ได้ลาโลกไปแล้วเนื่องจากแบตเสื่อม แล้วมันไม่สามารถชาร์จไฟเข้าได้ แล้วมันก็ลาโลกไป เปิดไม่ขึ้น ชาร์จไฟไม่เข้า ไปที่ศูนย์เขาบอกว่าไม่มีซ่อม คือเปลี่ยนตัวใหม่เสีย ห้าพันห้าร้อย แล้วก็เปลี่ยนเครื่องใหม่ใช้เวลาสองอาทิตย์ส่งไปสิงคโปร์ตีกลับมาเป็นเครื่องใหม่ เป็นเครื่องเคมอะนะ ห้าพันห้าร้อย แล้วก็ประกันให้อีกสองเดือน ก็เลยคิดว่า โห ห้าพันห้าร้อย นี่ซื้อใหม่ดีไหม <laughs> ก็เลยต้องเปลี่ยนมาใช้ i iPad แทนนะ ก็ไม่เป็นไร iPad ก็ iPad ก็เล่าให้ฟัง อันนี้ ก็ให้ดู ก็โหลดอยู่ ก็โหลดไปนะ เกมนี้ก็คือ Kingdom Rush ราคาก็ซื้ออยู่ก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้เนี่ย สี่จุดสี่จุดเก้าเก้า ใช่ไหม สี่จุดเก้าเก้า ดอลลาร์ ก็แพงอยู่อะเนี่ย Kingdom Rush ราคาน่าจะอยู่ประมาณ เอช ดี ใช่ไหมที่ Kingdom Rush เอช ดี มัน นี่ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย มันราคาวันเนี้ยมันน่าจะอยู่ประมาณ สี่จุดเก้าเก้า ดอลลาร์ สี่จุดเก้าเก้า มั้งเมื่อกี้เห็นแวบๆนะ ก็คูณ สามสิบสาม ไป ห้า สามสิบห้า ห้า สามสิบห้า ก็ ก็แพงอยู่นะ ก็ ก็ลองโหลดดู ราคาก็หลักหลายร้อย แต่วันนี้แจกฟรี โหลดละนะ วันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง มาเป็นจาก stream มาเป็นอุปกรณ์พวก iOS บ้างนะ แจกเกมฟรี ก็เล่าให้ฟัง ก็มีเรื่องเล่าแต่เพียงเท่านี้นะ คลิป แล้วก็เดี๋ยวตัวตัวลิงก์เนี่ยจะก๊อปเอาไว้ใต้คลิป ก็ในช่วงวันสองวันนี้ก็ลองดูว่า ว่ามันยังไงนะ ใครโหลดได้ก็โหลด ก็เล่าแต่เพียงเท่านี้